เครื่องบูชา ชอบบูชา บูชา ที่ มี ปกติ การบูชาหรือเครื่องบูชาไป ที่ฐานบูชา ที่ต้นไม้ อันนี้เป็น สถานที่ ภูตคามป่ามหาวัน เป็นสถานที่จำพรรษาที่ 5 ของพุทธเจ้า สถานที่ มีเสาโศก ที่ มีความ สวยงาม ที่ ป่ามหาวัน เป็น สถานที่มีเสา ที่ มีความ สมบูรณ์ ที่ ภูตคามป่ามหาวัน เป็นที่ มีความ สำคัญ ในสถานที่ อันนี้ก็ได้ อันนี้ก็ได้เอ้ยเอ้ยเอ้ย ที่เนี่ย อันเป็น เสาสูง ที่ไหนปะ โอเค สำคัญ